ยายอีทมาพี่ เอามาโลดหนูของนางน่ะขึ้นมานั่งนี่มา นั่งตรงนี้เลย สวัสดียายอีท
สวัสดีพี่น้อง
ทำอะไรทุกวันเนี่ย
เขาทาน
อ๋อเผาถ่านเหรอ
โดย
เขาขายบอก
อืม
เขาขาย
แล้วก็
ยายอีทจะอยู่จังหวัดอะไรเกาะ
กระบี่
<laughs> จะอยู่จังหวัดอะไรเกาะ
กับอันพัน
อยู่กระบี่พี่น้องเอ๋ยยังไงก็ทุกคนก็อย่าลืมสาวไทยคนนี้นะ
สวัสดีป่าลุง
อืม
ดูกางเกงลูกนะ
อืม
ว่ามันเล็กกางเกง
ยาง
กางเกง
เข้า
ยาง
ลมเหรอ
กันดี
ตาย
บอกดูมันมันพร้อมกางเกงกันใหญ่กว่ากะใหญ่กว่าตัว
อ๋อ กางเกงใน
อืมก็ยังไง
อืมอ่าง่ายขนาด
ยังไงมีผู้ใหญ่ใจดีจากทางเมืองนอกน่ะ
เดี๋ยว
เอ่อ ฝากเงินมาซื้อของซื้อกับข้าวนี่ ยายไม่มีตู้เย็นไม่ใช่เหรอ
โอ้
ยายมีไฟไหมนี่
ไปเรียนปะเตียงไปเรียนปะ
อ๋อใช่เรียนเรียน
อ๋อ เวลาเราได้ของเราไปแส่เฮือนนั่นเบาไก่
จะมาไกล
อ๋อไปแช่ไปแช่เฮือนบักไก่เออ นางก็ฉลาดนั่นไงอาหารสดนะ
โดย
มันมีอะไรบ้างหนู
ปลาทูปลาหมึกแล้วก็ลูกชิ้นนะคะทุกคน
นี่นี่ขนมให้ลูกกินเลย
มีตีนไก่ลูกชิ้น
ขอบคุณนะพี่ที่ไม่ลืมคนไทย คนไทยที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านนาโมง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อยายอีทอย่าฝ่าลืมนางได้อ่าช่วยคนลาวนำแล้วก็ช่วยคนไทยคือกันเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อย่าอย่าลืมยายอีท
ไปฮอดก็พอดีอยู่เฮือนพอดีเห็นแต่ลูกเพิ่นไขประตูออกมา
ยายอีทก็บ่มีกินคือกัน เออ สาวเอื้อยเขาไปตาม แกะกินเลย
ไม่ไม่ใช่มา
แกะกินเลยค่ะลูก
อืม ได้ทำนาไหมปีนี้นะ
เจ็ดหน้าวานอยู่
นาหว่านนาใครอ่ะ
ตอนแรกว่าจะไปกับยายสมพงษ์พอดีเฮ็ดนาปลาเตียงนี่เฮ็ดนาหวานเฮ็ดสวนผักนะเฮ็ดสวนปลูกผักนำย่านเขาไปเขาดีละ
อืม ผัก ผักอะไรอ่ะ
ลาปลูกหมักแตงหมักโมหมักอือหมักถั่ว
อืม นางอั่นขยันเฮ็ดเวียกคือหยังหยังนี่นะพี่น้องเอ้ยนางลุยคือหยังนี่ ลุย เป็นผู้หญิงที่ลุยมาก อยู่จังหวัดกระบี่นะครับทุกคน
อยู่กระบี่ก็บ่ได้เฮ็ดนา มาอยู่นี่เฮ็ดนา
พอมาอยู่ลาวได้ได้ทำนาใช่ไหม
ไปดำนา
อืม อยู่กระบี่แล้วบ่ได้เฮ็ดนา มันมีแต่ป่ายางเหรอ
มีแต่ปลาย่างกับสวนปาล์ม
ปาล์ม ปาล์มนี่ราคาแพงไหมนะ
โลห้าบาทเจ็ดบาท
โอ้ย
แต่ว่าอั่น
อันนี้ราคาปกติใช่ไหมหรือว่ายังไง
พวงหนึ่งมันก็เป็นสิบกว่าโลยี่สิบโล
ปกติก็ห้าบาท
อันนี้สูงสุดแล้วใช่ไหม
แต่ ถ้าแพงถ้าราคาสูงคือเจ็ดเจ็ดบาทถ้าลงก็เหลือห้าบาท
อ๋อ
ตันหนึ่งก็ได้เจ็ดพันเจ็ดพันสองตันก็หมื่นปลายแล้ว
อืม
เจ้าหนึ่งก็ได้สิบกว่าตัน
อืม
ถ้าเจ้าใหญ่ก็ได้เป็นสามสิบสี่สิบ
ถ้าปลูกเยอะก็ได้เยอะเนาะ
โดยมาเจอไปอยู่ไปเฮ็ดอยู่ปากใต้กันมื้อหนึ่งเราไปได้มามื้อเดียว คนเดียวได้พันพันกว่าบาท
แล้วบอจ่อยไปไหนนี่
แล้วพักผ่อนเราไปเรื่อยเฮ็ดไม้ลงเตาเรื่อยฟืนลงเตาแล้วพักผ่อน
อืม ไปใหม่ลงตัง
เราเมื่อย
อืม แต่ก็ซะเอื้อยเขามาส่งอีกแล้วนี่พี่น้อง พอดีแหละเอาไปใส่ตู้เย็นนั่นอยู่เรือน
บ่ไกล
บ่าวไก่พี่น้อง บ่าวไก่มันนอนอยู่พี้บ่
เรามานอนอยู่ที่ตอนเช้าก็ไปขายของ
อืม มึงดู จั่งแม่นมันดูเที่ยวคัก
มีไฟแต่บ่มีตู้เย็น
บ่บ่มีไฟ
ไฟก็บ่มี
ไม่มีไฟนะฮะทุกคน คนไทยใจดีทุกคน ถ้าอยากเข้าไฟให้ยายอีทก็ยินดีนะ
ประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทพู้นแหละ เพื่อสิดึงเสาดึงหยังเข้าไป แต่ก็ต้องไปนี่ก่อน ไปจองก่อน ไปเดินเรื่องก่อน บางทีก็ได้ไว บางทีก็ได้ช้า แล้วมี มี มี อ่า สำเนาทะเบียนบ้านไหมนะ ไอ้จ่อยน่ะ
มีอยู่กับแม่
อ๋อ มีอยู่เพราะว่า มันก็โอเคอยู่ถ้าเกิดว่ามี เพราะว่าเราสิได้เอา อั่น สำเนาทะเบียนบ้านน่ะไปจองไฟนี่เด้พี่น้อง ไปแล่นเรื่อง ไปอัด ไปก๊อบปี้ก็ได้ ไปก๊อบปี้มา คือเราหั้นเดะ ไปก๊อบเอกสารหน้าหลัง แล้วก็ไปให้เขาเจ้า ไปดำเนินเรื่อง
เราจ้อยบ่มีรูปถ่าย รูปเราบ่มี
อ้าว
คนอื่นมีแต่เราบ่มีรูป
อ๋อ บ่มีรูปถ่ายก็บ่เป็นหยัง
ให้มีชื่อสำมะโนครัว
อ๋อ อยู่ ยังอยู่กับยายอยู่ใช่ไหมสำมะโนครัว
โดย
เออ สำมะโนครัวยังอยู่กับยายอยู่พี่น้อง บ่เป็นหยัง
จินดาก็เข้าเข้าสำมะโนครัวย่า
อืม โอ๊ย หาก็กินปลาไปหม้องใดนี้
ปลาอีกแล้ว ในตู้มือก่อนก็มานะปลายางกับปลา
บอกเลา
มีปลาอยู่บ่ได้อึดปลาเอามาจากของเพื่อน
นั่นแหละมีอาหารสดแล้วก็ขนมให้ลูกของนางเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันสิเอาแต่อาหารบัดลูกนางสิบ่ได้กินขนม อืม
ขนมลาดก็บ่
เผาถ่านขายเหรอ หรือยังไง
โดย ก็ตานขาย
กระสอบเท่าไรนะ
ประมาณสิบพัน
ห้าสิบพัน
โดย
แล้วตอนนี้มีคนจองอยู่ไหมน่ะ
บ่ยังอยู่กับป้าติ๊กกับเมียคำ
กี่กระสอบ
สามสอบสี่สอบ เขาหนึ่งก็ประมาณสิบกระสอบ
อืม แต่ว่าเผา เผาไว้ตลอดเลยใช่ไหม
โดย
ผู้ใดอยากอุดหนุนถ่าน อั่น อยากอุดหนุนถ่านยายอิฐก็อุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อช่วยนางหั้นแหละเนาะ ในการใช้จ่ายชีวิตประจำวันหั้นเดะเนาะ ทุกมื้อนี้นางก็เผาถ่าน ที่จริงนางเผาถ่านมาแต่โดนแล้วเดะ
เขาทานพอน้ำน้ำห้วยน้ำห้วยแห้งไม่อยู่เฮือน พอน้ำห้วยมีย้ายไปหมองเดิมอีก
เออ ตอน ตอนนั้น น้ำ น้ำห้วยมันแห้งแล้วก็เลย
น้ำ น้ำห้วยแห้ง
อ๋อ ก็เลยกลับมาที่ ที่บ้านตัวเอง
โดย
อืม
พอน้ำห้วยมีย้ายไปหมองเก่าอีก
ก็เลยย้ายไปที่ห้วยเหมือนเดิม
โดย
เอาไม้อะไรมาลงนะ มาเผา
ไม้หยังที่อยู่ข้างห้วยอะ
ในย่างบ่
บ่
อืม
บ่รู้ มันก็มีหลายไม้อยู่ข้างห้วย
มีใบมันใบโพธิ์ไม้อะ
ไม้ขามเหรอ
ไม้ขามนำไหม
นี่เหรอ ไม้อันนี้เหรอ นี่ข้างหลังนี่
ไม้ขามก็มี
อืม ฝากผู้ใหญ่ใจดีฝากอุดหนุนซื้อถ่านของนางหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อแจกไปโลด แจกปานใดก็ได้ อยากแจกปานใดก็ซื้อแจกไปเลย กับนี่แหละเรื่องกับข้าวกับน้ำ การอยู่การกินนี่แหละพี่น้องเนาะ อย่าลืมนางเนาะ ฝากเมตตานางกับลูกนางแหน่ หญิงไทยคนเดียว ที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านนาโมง ยายอิฐมาอยู่บ้านนาโมงนี่กี่ปีแล้วยายอิฐ
ตอนตอนฝันมาเก้าปีมาอยู่
อื
ตอนนี้ฝันก็สิบสี่ปีแล้วในอันนี้ก็สามปีแล้วสิบเจ็ดปีแล้วมั้ง
ม แม่น้องขวัญ น้องขวัญก็เสีย
สิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วกับเจ็ดปีเกือบ
น้องขอ น้องขวัญก็เสีย สาเหตุที่เสียน่ะ ก็ป่วยแล้วก็บ่ได้ไปรักษา
ไปรักษาบ่ได้บ่ไปยาก มีแต่อุ้มกับอุ้ม มันไปบ่ได้ อาบน้ำก็
แล้วมี อั่น แล้ว อ่า
เมื่อก่อนอยู่
มีใบแจ้งเกิดไหม แจ้งเกิดที่ลาวนี่
ไป ก็
อ๋อ
วันนี้อยู่วันนี้ก็อยู่นี่มีไม่แจ้งเกิด
เออ ผู้นั้นพัด
อยู่เมืองไทยอยู่พุ่นไม่แจ้งเกิด
เป็นคนไทยมันก็เลยยากเนาะตอนนั้น โอ๊ย อิหยังก็ยากนะตอนนั้นน่ะเนาะ
อือฮึ
เป็นอะไรที่แบบ ยุ่งยาก ก็บ่เป็นหยังดอกมันผ่านไปแล้วเนาะพี่น้อง น้องก็คือสิ ไปเกิดบ่อนดีแล้วล่ะ
ไปเกิดแล้วถ้าไปถ้ายังบ่ไปเกิดอันมาเข้าฝันแม่แล้วนี่บ่ได้มาเข้าฝัน
อืม อืม เพราะว่าเราทำบุญให้บ่อย
มือตั้งแต่มือ
ๆ ไง เขาก็เลยไปไปเกิด
นั่นแหละ ตอนนี้ก็บ่ได้ลงเพราะบ่ได้มาเข้าฝันคอยถ้ายังบ่ได้ไปเกิดมาเข้าฝันขอข้าวขอน้ำ
อืม
นี่บ่ได้มาเข้า
หมายถึงหิวแล้วก็มาขอกินในในความฝันใช่ไหม?
โดย โดย
อืม
เห็นว่าลูกปลาเตือยอะเห็นว่ามาขอข้าวขอน้ำแม่กิน เห็นว่าแม่ป้อนปอตปอสินแม่ลงใส่บาตรให้
อืม ได้ยินว่า แม่ เอิ้น น้องไข่ดาวเด้มาเข้าฝัน น้องไข่ดาวมาเข้าฝันแม่ เอื้อย อีเอื้อย ไปส่งยายอีทได้แล้ว เดี๋ยวของมันซะ ขอบคุณผู้ใหญ่
ก็ขอบ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อของให้ครอบครัวของน้องคิมขอให้สุขภาพแข็งแรงให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อสาธุ
อืม
อาชิ
ชื่อเอาเด้อขนมกันเด้อ
เอา
เอาถือเอา ไป ไปเผาถ่านต่อ
ไม่ใช่ สบายดีสบายดีก่อนเร็วเอา
อืม ไม่คุยแล้ว มันโตแล้วไง มันก็เลยไม่คุย
บอกพอกินข้าวอยู่เลยนะสบายดีป้าลุงกินข้าวเด้อ
อื้อฮือ
ว่าเอง
อืม
เมื่อ เมื่อ
นางก็สิเว้าไทยแหน่ เว้าลาวแหน่
อืมแต่ว่ามันถามข้าวไทยแม่ว่ามันอยู่เมืองดำบอกว่าไทยเขา
อืม สาวเอื้อยมาส่งพี่น้องเอ๊ย
เสื้อก็ตัวใหญ่ยิบยุ่มไว้ทางหลัง ส่งก็ตัวใหญ่แล้วก็มัดยุ่มไว้แค่นั้นนั่นแหละนะ
อืม
ใจเด้อ
เสื้อ มัดยุ่มไว้ทางตัวใหญ่
โอ๊ย เบิ่งดูเสื้อก็พี่น้องเอ๊ย จักแม่นสาดเดะ
เสื้อผู้ใหญ่นะ
อืม
ตัวน้อยข้าวบอกกินแต่นมได้แต่ว่ากินนี่แหละมันผมก็กินข้าว
อืม
ของ
ต้องมีนมมีหยังบำรุงมันเนาะ เด็กน้อยน่ะมันจั่งสิอ้วน นางหน้าตาดีนะ ใหญ่มานี่งามเดะนี่ สาวเอื้อยไปรับไปส่ง อืม คนไทยคนเดียวที่อยู่บ้านนาโมงพี่น้องเอ๋ย เนาะ ฝากเมตตานางแหน่กับลูกนาง ขอบคุณหลาย ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ.